สวัสดีจ้าท่านผู้ชม เจอกับช่องเปรี้ยว Channel อีกแล้วเนาะค่ะจังใดก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์อ่าแล้วก็กดติดตามให้เปรี้ยวด้วยนะคะ วันนี้นะคะเปรี้ยวก็จะมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะว่าอ่าก่อนที่เปรี้ยวจะเริ่มเฮ็ดงานน่ะเปรี้ยวเฮ็ดอีหยังก่อนนะคะแล้วเปรี้ยวก็จะมาพูดถึงเทคนิคในการทำอาชีพนวดนะคะที่ให้ลูกค้าประทับใจแล้วก็ให้ลูกค้ากลับมาอีกครั้งแล้วก็กลายเป็นลูกค้าประจำของเฮานะคะเปียวทดลองเฮ็ดวิธีนี้มานานนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะแหมมาเบิ่งกันเลยค่ะว่าเปียวเฮ็ดอีหยังตื่นเช้ามาเนาะค่ะหลังจากที่เปียวเข้ามาในร้านทำความสะอาดหรือว่าเก็บผ้าขึ้นชั้นเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วเฮ็ดอีหยังหมดแล้วเปียวจะแบ่งเวลาให้ตัวเองครึ่งชั่วโมงค่ะพี่น้องค่ะอันดับแรกเลยนะคะเปียวก็จะมีนี่ค่ะแทนแทนอะไรเอ่ยใครรู้ตอบมาใครเอ่ยรู้ใครรู้บ้างคะตอบมาเขาจะเป็นลูกบอลนะคะลูกบอลที่นวดแล้วก็ให้พลังมือนะคะเปรี้ยวก็จะเริ่มจากสีเขียวก่อนค่ะสีเขียวนี่จะเป็นน้ำหนักที่เบานะคะก็จะนวดให้เส้นนุ่มก่อนนะคะแล้วเปรี้ยวก็จะมาใส่สีเขียวเข้มค่ะเสร็จแล้วก็จะเป็นสีดำนะคะสีดำนี่จะเป็นอหย่างที่หนักกว่านะคะเขาจะตามลำดับพลังอ่าเขาจะให้อันนี้นิ่มแล้วก็ไปหนักขึ้นมานิดนึงแล้วก็จะเป็นอันนี้แข็งขึ้นมานิดนึงอะค่ะตามลำดับอะค่ะคือนวดให้มือเฮามีพลังอะค่ะเพราะว่าเฮาอยู่เมืองหนาวเนาะค่ะอากาศมันก็จะหนาวแล้วก็จะเฮ็ดให้มือเฮาแข็งแล้วก็เปรียวเป็นไทรอยด์เนาะค่ะไทรอยด์เป็นพิษแล้วก็เฮ็ดให้อ่ามือเปียวบ่มีแฮงมือเปียวสั่นมือเปียวสั่นนะคะลางเที่ยจับอิหยังก็หลุดมือจั่งซี้น่ะค่ะเปียวก็เลยต้องมาดูแลตัวเองเนื่องจากว่าเปียวบ่อยากหยุดเฮ็ดอาชีพนี้นะคะเอ่อเฮาเฮาบ่สามารถเปลี่ยนอาชีพได้เพื่อที่จะให้เข้ากับตัวเฮาจั่งซี้นะคะเปียวก็เลยเลือกที่จะมาดูแลตัวเองดีกว่านะคะคุณหมอเคยแนะนำให้เปียวหยุดเฮ็ดอาชีพนวดแล้วก็หมอกระดูกก็บอกนะคะว่าเปียวเป็นคนตัวเล็กตรงช่วงเชิงกรานช่วงอิหยังเนี่ยเปียวเล็กแล้วมันเฮ็ดให้เปียวปวดหลังนะคะคุณหมอก็เลยบอกให้เปียวเลิกเฮ็ดอาชีพอื่นแต่เปียวมีความเห็นว่าอาชีพทุกๆอาชีพนะคะมันก็มีค่าคือกันมันก็เมื่อยคือกันมันก็ sliten kroppen น่ะแหมเขาเอิ้นว่าอิหยัง <laughs> มันก็ทำลายสุขภาพเราทุกอาชีพนั่นล่ะค่ะถ้าเป็นงานแบกหามหรือว่างานออฟฟิศก็ตามถ้าเรานั่งเราก็ต้องเป็นออฟฟิศซินโดรมอิหยังซี้นะคะเพราะว่าไปเฮ็ดงานกับร่างกายของคนเนาะค่ะเราก็รู้แหน่นิดๆหน่อยๆนะคะบ่ได้เชี่ยวชาญคุณหมอคุณหมอกระดูกเพิ่นก็เลยบอกว่าหาอาชีพอื่นเฮ็ดซะเปรี้ยวจั่งซี้นะคะพ่อใหญ่เปรี้ยวก็เคยให้เขาไปเรียนแล้วก็เฮ็ดอาชีพออฟฟิศกับเพิ่นจั่งซี้นะคะแต่เปรี้ยวแต่เปรี้ยวบ่อยากนั่งอยู่ซื่อๆนะคะเปรี้ยวเป็นคนแบบ hyper น่ะแหมค่ะเปรี้ยวต้องย่างเปรี้ยวต้องหาอิหยังเฮ็ดจั่งซี้นะพ่อใหญ่เลาอยากให้เปรี้ยวไปเฮ็ดงานนำเลาเนื่องจากว่า อ่าเปียวเคยจบออฟออฟฟิศของโปรแกรมโปรแกรมออฟฟิศมาจากเมืองไทยอยู่นะคะแต่ว่าเปียวอยากเป็นหมอนวดนะคะ <laughs> เปียวว่ามันอิสระดีนะคะเปียวก็เลยหันมาดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ออกกำลังกาย ออกกำลังกายต้นขาออกกำลังกายมือเพื่อที่จะให้มี ร่างกายที่แข็งแรงนะคะพี่น้องคะ เห็นไหมคะเปียวก็นวดไปสิค่ะเวลาเขานวดนี่นะคะ พลังมือเขาเนี่ยค่ะ สังเกตป่ะคะมันจะขึ้นมากล้ามเนื้อ เวลาเขากำลูกบอลนะคะ มันก็จะมาเพียมันจะมาตรงแขนขึ้นกล้ามเลยนะคะนี่คือการบำรุงนะคะเอ่อการดูแลตัวเอง จับลูกบอลนี่คือการเขายืดเส้นนะคะ เสียนี่ก็คือการออกกำลังกายนะคะพี่น้องเชื่อบ่ ดีมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ผู้ใดที่ชอบถักหรือว่าชอบอ่า เฮ็ดกับกับข้าวหรือว่าทำความสะอาดนะคะเขาใช้มือหมอนวดนี่คือการใช้มือหลายใช้นิ้วหลาย อันเนี้ยดีมากเลยนะคะเปียวเห็นผลเพราะว่าเปียวใส่ตัวนี้มาเปียวก็เฮ็ดของเปียวไปเรื่อยค่ะแล้วเปียวก็ขายตัวนี้ด้วยนะคะขายให้ลูกค้าค่ะพี่น้องเห็นบ่คะอีหยังที่เปียวเฮ็ดอ่าเป็นของไกลตัวเปียวก็เอามาขายแล้วเปียวก็มาแนะนำลูกค้าค่ะ เห็นบ่คะ อาชีพของเฮาเฮาแค่หาอีหยังใกล้ๆตัวเฮาแล้วก็มามาเฮ็ดเป็นอาชีพได้นะคะเสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เปียวนวดครบทั้งหมดสามลูกแล้วนะคะ เสร็จแล้วคือมันจะต้องออกกำลังกายมือเปียวก็จะมาเล่นตัวนี้ค่ะ เปียวเล่นตัวนี้ค่ะ บ่แม่นว่าเปียวเก่งนะคะแต่เปียวมาบอกเทคนิคการทำอาชีพนวดเฮาต้องใส่แฮงมือหลายเปียวเฮ็ดอีหยังแน่ แล้วก็ตัวนี้นะคะนี่ตัวนี้ก็ดีค่ะ อันนี้มันพังแล้วมันเก่าแล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ สามารถเพิ่มน้ำหนักได้คือจังเป็นแบบลูกบอลนะคะเพิ่มจากหน่อยไปหามากนะคะเขากับจังซี่ค่ะ ออกกำลังกายนะคะ เปียวก็เฮ็ดเล่นเวลาเปียวนั่งเฮ็ดอ่าบัญชีหรือว่าส่งข้อความหาลูกค้าจังซี่นะคะเปียวก็นั่ง นวดมือเจ้าของเล่นจังซี่นะคะ แล้วก็เปียวพยายามวางแผนเวลานะคะไว้เพื่อที่จะให้แบบว่าอ่าเรามีเวลาออกกำลังกายนะคะบ่บ่ต้องเฮ็ดอิหยังเยอะค่ะเฮ็ดน้อยๆก็ได้จังซี่ค่ะ เราก็ต้อง ท่านี้นะคะเปียวจะยืนยืนแบบว่าให้ขาแยกจากกันปลายเท้านะคะจะให้อยู่ตรงหัวไหล่เรา แล้วเปียวก็ ออกกำลังกายค่ะแล้วก็เปียวก็จะ เกร็งหลังไว้นะคะเพราะว่ากระดูกสันหลังเราต้องเกร็งไว้แล้วก็ เกร็งหน้าท้องแล้วก็หายใจเข้าหายใจออกจังซี่นะคะเฮ็ดเป็นลำดับไปเอาละค่ะ เฮาก็มาบอกต่อเกี่ยวกับการทำงานเนาะค่ะเนาะธุรกิจอาชีพนวดเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดสนใจหรือว่าต้องการพัฒนาอาชีพของตัวเองให้ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะให้คุณสนใจให้คุณสังเกตค่ะขอโทษนะคะถ้าเปียวเว้าผิดบางเที่ย เปียวเป็นคนลืมไวแล้วก็ เปียวคิดบ่ออกจังซี่นะคะ เปียวเป็นไทรอยด์นั่นแหละค่ะแล้วมันเฮ็ดให้มีผลกับร่างกายหลากหลายนะคะต้องขออภัยนะคะที่เปียวต้องเว้าดุเพราะว่าเปียวมีสมาชิกเข้ามาใหม่มีเพื่อนใหม่นะคะบางคนอาจจะบ่เข้าใจว่าเปียวเฮ็ดอิหยังจังซี่นะคะนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ หลังจากที่เราสังเกตเจ้าของให้เราเบิ่งว่าเรามีความถนัดอิหยังนะคะหมอนวดแต่ละคนจะมีความถนัดความเก่งต่างกันนะคะบางคนนี่จะถนัดไปทางนวดน้ำมันนวดสปานะคะถ้าเราถนัดไปทางนวดน้ำมันนวดสปาเราก็ต้องมาโฟกัสโฟกัสค่ะว่า เราอ่ะ มีความรู้เกี่ยวกับอิหยังมากที่สุดเช่น อ่าเรามีความรู้เกี่ยวกับผิวหน้าบ่หรือว่านวดหน้านวดอิหยังนะคะก็ให้เราไปหาความรู้เกี่ยวกับตัวนั้นมานะคะ อ่าแล้วนะคะสปาอ่ะสปาให้ไปศึกษาของสปาจากเมืองไทยนะคะ แล้วให้เรามา adapt เอาทางเมืองนอกเป็นจั่งใด หรือถ้าเราอยากพัฒนาอาชีพเรานะคะอาชีพนวดของเรา ให้ดีขึ้นกว่าเก่า แล้วให้เป็นอิหยังที่ลูกค้าสนอกสนใจแล้วให้เป็นอิหยังที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองจำไว้เด้อค่ะคำว่าเอกลักษณ์เป็นของตัวเองคืออิหยัง บุคลิกของเราเหมาะกับอิหยังอ่ะไปยกตัวอย่างตัวเองนะคะ บุคลิกของเปียวเป็นคนที่อยู่ซื่อๆบ่เป็นแล้วเปียวเป็นคนมักออกกำลังกายเปียวเป็นคน อ่าเกี่ยวกับ เปียวเป็นไทรอยด์แล้วเปียวหายจากไทรอยด์เนื่องจากอ่าเปียวกินอาหารเปียวเปลี่ยนแปลงอาหารนะคะเปียวกลับมาเล่ากับลูกค้าฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้ แล้วลูกค้าเปียวส่วนมากที่มาหาเปียวเป็นไทรอยด์ค่ะพี่น้องเป็นไทรอยด์แล้วก็เป็นเบาหวานแล้วก็ คือหายแล้วนะคะแต่ว่าคือเขามาฟังนะคะเขาชอบอีหยังแนวนี้แล้วเขาก็สนใจว่า เปียวเปียวเฮ็ดจั่งใดภายในสองปีเปียวบ่ต้องกินยาแล้วเปียวบ่ต้องผ่าตัดนะคะในประเทศสวีเดน เขาจะผ่าตัดคอนะคะแล้วเปียวมาพัฒนาเอาว่าเปียวกินอาหารแบบใดเปียวดูแลสุขภาพจั่งใดเปียวหายจั่งซี้นะคะแต่ก็มันบ่ได้หายไปหมดเลยนะคะมันก็ยังรู้สึกอยู่จั่งซี้นะเปียวเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะคะนี่คือความรู้นะคะที่เปียวเรียนรู้และเปียวพยายาม ใส่ใจคำเว้าลูกค้าทุกคน เวลาลูกค้าติเฮาจั่งซี้นะคะมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะเปียวชอบตรงนี้มากเลยเหมือนเปียวมาทำช่องอะค่ะ มีเพื่อนคนหนึ่งพี่คนหนึ่งนะคะพี่โรสเพิ่นจะติเพิ่นจะบอกเพิ่นจะแนะนำพี่น้องนั่นล่ะคือความรู้เลยเปียวได้ความรู้จากตรงนั้นล่ะ อ่า เวลาที่คนติคนแนะแนวเราน่ะค่ะ มันจะทำให้เรา อ่า เติบโตแล้วมองเห็นตัวเองเหมือน บางครั้งเราบ่บ่มี character เปรี้ยวเป็นคนโผงผางแล้วแบบว่า เป็นคนเหมือนคนบ่หวานน่ะแหมค่ะพี่น้องเป็นสไตล์ผู้ชายในร่างกายน่ะแหมค่ะเปรี้ยวสิเว้าว่าจั่งใดนั่นแหละ มันก็เลยเฮ็ดให้คนบ่กล้าบ่กล้าบอกบ่กล้าแนะแนวเราบ่กล้าแนะนำน่ะค่ะ แต่จริงๆแล้วเปรี้ยวชอบนะคะเปรี้ยวเป็นคนชอบเวลาคนแนะนำเปรี้ยวหรือแนะแนวเปรี้ยว มันเฮ็ดให้เปรี้ยวมองเห็นตัวเอง เออ ถูกว่ะอิหยังซี้น่ะ แล้วเปรี้ยวก็มาพัฒนา ลูกค้าก็จะบอกว่าเปรี้ยว เธอน่ะเป็นคนที่มือหนักมากเลยนะ แต่เธอรู้บ่ว่าฉันเจ็บแรง ลูกค้าลางคนน่ะพี่น้องเชื่อบ่ เจ็บก็อดไว้กลั้นไว้บ่กล้าบอกเปรี้ยวย้านเปรี้ยวร้าย เปรี้ยวเลยว่าโอ๊ยฉันขอโทษว่าซั้นหลังจากนั้นมาเปรี้ยวก็เลยมามองเห็นตัวเองนะคะว่า จริงๆแล้วลูกค้าบางคนเขาบ่ได้มานวดเพื่อหนักนะคะ เขามานวดเพื่อผ่อนคลาย ผ่อนคลายนี่คือมาฟังเราเว้าแล้วก็มาเว้ากับเรา เปรี้ยวก็เลยบอกลูกค้าแบบใหม่เลยว่า เปรี้ยวเป็นคนที่สมาธิสั้น เวลาที่เปรี้ยวนวดลูกค้า เวลาที่เปรี้ยวเว้ากับลูกค้า เปรี้ยวจะลืมนวดแล้วเปรี้ยวก็จะหยุดจั่งซี้น่ะค่ะ เปรี้ยวก็เลยบอกลูกค้าว่าเอาจั่งซี้เด้อ เราจะคุยกันแค่ห้านาที แล้วเราก็จะฉันจะก็เงียบ ฉันอยากให้เธอผ่อนคลาย แต่เราแต่เราก็ต้องรู้จักวิธีเว้ากับลูกค้านะคะ โอ๋ลูกค้าเอาน่ะแหมค่ะบ่แม่นเว้าจุปุด ลางเที่ยเปรี้ยวเมื่อยจั่งซี้ลูกค้าเว้าดู๋ดู๋เปรี้ยวรำคาญเปรี้ยวก็เธอหยุดเว้าได้บ่ <laughs> อันนี้บ่น่ารักนะคะ แต่ลูกค้าสนิทกับเปรี้ยวแล้ว เริ่มรู้จักกับเปรี้ยวแล้ว เปรี้ยวก็เปิดใจคุยนะคะว่า เวลาที่เธอมานวด ฉันอยากให้เธอผ่อนคลาย ฉันบ่อยากให้เธอเว้า คืออีกอย่างหนึ่งเปรี้ยวก็บ่ชอบเว้าน่ะค่ะ เวลานวดเปรี้ยวอยากผ่อนคลายอยากหลับ ให้ลูกค้าหลับแล้วเราก็จะได้รีแลกซ์นำ แล้วมันก็จะได้นวดให้ครบตัวไปเลย แล้วหลังจากนวดเสร็จเราจั่งมายืนคุยกัน โอเคไหม ลูกค้าบอกโอเค นั่นล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมีลูกค้าที่มีปัญหานะคะ เขาจะเว้าตั้งแต่เข้ามาในร้านเลยนะคะ เข้ามาในร้านถอดเสื้อเราก็ต้องยืนนำเขา เขาก็จะคุยกับเรา เขาต้องการให้เราสบตาคุยกับเขาจั่งซี้น่ะค่ะ ลูกค้าแบบนี้จะเฮ็ดให้เปรี้ยวเหนื่อยมาก แล้วก็เขาจะบ่ยอมอยากไป เขาจะนั่งคุยจนนาทีสุดท้ายบางครั้งจนเหลือเวลา จนนวดนวดเสร็จไปแล้วก็ยังบ่หยุดอยากเว้าต่อนะคะ เราต้องฟังเขาแล้วเราวางแผนในอนาคตข้างหน้าว่าเราจะจัดการกับลูกค้าแบบนี้ ลูกค้าสไตล์นี้แบบใด นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าอาชีพนวดที่เปรี้ยวมาเผยแพร่เป็นข้อมูลที่ดี อย่าลืมกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้เปรี้ยวเด้อค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาเข้ามาชมช่องเปรี้ยว Channel เนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องเปรี้ยวแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า ดูแลสุขภาพเด้อค่ะ อย่าฟ้าวปาข่อยเด้อพี่น้องข่อยเหงาได นั่นล่ะค่ะ บ๊ายบาย